สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถ SUV มือ2นะฮะ by ปานเพชรยนต์นะครับวันนี้ครับผมนำตัวรถนะฮะ CRV ครับคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อมานำเสนอพี่ๆอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นตัวท็อปสุดนะฮะ 2.4 EL นะครับขับเคลื่อน4ล้อแบบเรียลไทม์นะฮะแบบระบบอัตโนมัตินะตัวนี้มีมาให้แล้วนะครับช่วงล่างเดิมนะครับไฟหน้าเดิมนะฮะไฟหน้าเดิมเนี่ยเป็นของ ในตัวนี้มันจะเป็นของสแตนเล่นะครับบริษัทสแตนเล่ซัพพลายเออร์ของตัว Honda นะครับไฟหน้าเดิมๆนะครับไฟเลี้ยวแบบ LED นะฮะกระจังหน้าเดิมหมดฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่มีร่องรอยของการโดนขันไขนะครับเดิมทั้งคันนะฮะสำหรับตัวนี้แม็กขนาด 18 นิ้วครับเป็นลายเหมือนคล้ายๆกับลายดอกไม้นะฮะตัวนี้เขาให้มาแล้วแม็กเดิมนะฮะเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของนะครับสภาพโดยรวมก่อนนะฮะภายนอกสวยๆแบบนี้นะครับสีบรอนซ์เงินมีฝุ่นเคลอะนิดหน่อยนะฮะรถเพิ่งเข้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขับ4รถเพิ่งเข้ามาได้ประมาณวัน2วันแล้วนะครับรถสวยจริงนะฮะเดิมทั้งคันนะครับประตูก็เดิมนะฮะทั้ง4บานนะครับกุญแจได้เป็น keyless มาให้นะครับมี wireless charger ด้านในนะครับราคาดีนะตัวนี้นะครับราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบล้านไปประมาณเกือบล้านเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับรถสวยนะครับฝาท้ายเดิมมีบุบนิดหน่อยตรงท้ายตรงป้ายคำว่า CRV นิดเดียวนะครับตรงนี้เราเก็บงานได้นะครับมีไฟทับทิม full นะฮะในเรื่องของไฟท้ายเป็น full LED มาให้นะครับดู นะฮะระบบต่างๆนะฮะคันนี้มาแบบทันสมัยนะครับจุดเชื่อมต่อแนบชิดแบบนี้เลยนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับเป็นยาง ตัวนี้นะครับรถปี 21 เดี๋ยวดูยางให้นะครับว่ายางปีอะไรนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ จุดสวยๆมีนิดนึงนะตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้ตรงนี้นะครับรถสวยจริงนะฮะ ใครสนใจเข้ามาดูรถได้ครับตัวนี้เป็น 4 wheel นะครับเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเพชรยนต์มี CRV อยู่ประมาณ 5-6 คันนะครับมี 4 wheel 2 คันนะเป็นแบบเรียลไทม์ทั้งคู่นะครับอีกคันนึงเนี่ยติดจองนะครับรอลูกค้ามารับไปแล้วนะครับส่วนคันนี้นะครับเพิ่งเข้านะฮะก็นะฮะรอให้ลูกค้าจองอยู่นะครับก็ขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีนะครับผ่านการอบรม SSI Walking Step ครับ TSC จาก Toyota โอโมเตนาชิ 5 ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นครับจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะครับโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดเจ้าตัวนี้นะฮะราคานะครับ 879,000 นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 14,000 ปลายนะครับได้เป็นปี 2021 เลขไมล์ 116,000 โล ถือว่าน้อยมากนะฮะ ถือว่าน้อยมากนะฮะเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับไฟหน้าเป็นสแตนเล่นะครับเดิมแท้โรงงานนะฮะกระจังหน้าไม่ได้เปลี่ยนมานะครับฝากระโปรงหน้าไม่เปลี่ยนมานะครับการออกแบบของเขานะฮะ เฉียวมากนะครับนี่เห็นไหมฮะเหลี่ยมสันตัวรถนะฮะออกแบบได้แบบในเรื่องของแอโรไดนามิกลู่ลมได้ดีนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวกระจังหน้านะครับเป็นแบบโฉมไม่ได้เชนเลยนะครับไฟ daytime ไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟ LED มาให้นะครับ ทะเบียน 650นะฮะร่องรอยของการโดนขีดข่วนไม่มีแต่ฝุ่นมีนิดนึงนะครับรถแรกเข้านะฮะเอามาถ่ายให้ได้ชมกัน ด้านข้างครับความบึกบืนนะครับมัดกล้ามนะฮะตรงโป่งซุ้มล้อก็ตีออกมาพอสมควรนะครับตีออกมาพอสมควรนะครับในเรื่องของความบึกบืนคันนี้ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับแรงรับแรงลมได้ดีนะครับนิ่งเงียบนะเพราะว่าช่วงล่างนี่เป็น MacPherson strut นะฮะช่วงล่างด้านหน้า MacPherson นะครับด้านหลังเป็น multi-link มาให้นะครับนี่แม็กนะฮะเป็นลายคล้ายๆกับดอกไม้นิดนึงนะฮะเป็น two-tone ปัดเงาสีเทากันนะครับเป็นขนาด18นิ้วนะฮะแล้วก็ยางเนี่ยได้ยางปี23ยางปี23นะฮะใครสนใจรีบทักมานะครับสวยๆแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยนะฮะมีในเรื่องของการ ขีดข่วนมานะครับเป็นคิ้วมาให้นะฮะแล้วก็มีฝุ่นนิดนึงนะครับอยากล้างให้พี่ๆได้รับชมนะแต่ว่านะครับในเรื่องของรถช่วงนี้มันเข้ามาเยอะมากๆและคันนี้ผมคัดมาให้นะฮะเป็นตัวขับ4นะคัดมาให้แล้วนะครับกระจกครับบานแท้เดิมนะฮะเป็นโลโก้ของ Honda มาชัดเจนนะฮะโลโก้ Honda ชัดเจนเป็นรถหน่วยงานของ Sumitomo นะครับซื้อสดไปนะครับรถหน่วยงานเลย Sumitomo นะฮะในเรื่องของกระจกบานข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับมีในเรื่องของ Honda Lane Watch มาให้นะบนหลังคามีซันรูฟนะฮะตัวนี้มันเป็นตัวท็อปเนาะ ตัว EL จะมีซันรูฟมาเดี๋ยวพาลองเล่นนะครับมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็น Smart Keyless นะครับนี่กุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้นะอ๋ออันนี้กุญแจมอไซค์อีกอันนึงนะกุญแจอยู่ในรถนะครับพี่เดี๋ยวเอาให้ดู นะครับ สวยๆประตูไม่เปลี่ยนมานะครับเหลี่ยมสันคมนะฮะสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะครับ จุดเชื่อมต่อนะฮะแนบชิดนะครับไฟท้ายครับ Full LED ครับตัวนี้ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำนะฮะเป็น Full LED ครับบนหลังคาตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาให้แล้ว นะฮะนี่รับสัญญาณได้ดีเลยแล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3มาครบเซตนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนด้านหลังโลโก้ Honda ชัดเจนนะครับกระจกแท้เดิมฮะไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ กล้องถอยฝาท้ายไฟฟ้านะครับรุ่นนี้มีมาให้นะครับโลโก้ AWD ครับขับเคลื่อน4ล้อเป็นแบบเรียลไทม์นะครับขับเคลื่อน4ล้อแบบเรียลไทม์นะครับเปิดฝาท้ายง่ายๆพับเก็บได้นะครับพับเรียบได้เลยนะฮะมีแผ่นสามารถให้มันยกระดับขึ้นให้เป็น เขาเรียกว่าระดับเดียวกันได้นะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะฮะ ฝาท้ายก็ปิดง่ายๆนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับจุดเชื่อมต่อนะครับแนบชิดแบบนี้ไม่มีอ้าครับโป่งซุ้มล้อนะฮะไม่มีบุบ นะฮะไม่มีบุบนะฮะนี่สวยๆนะครับใครสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผม ราคาดีครับ 879,000 นะฮะฟรีดาวน์นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 ปลายได้รถปี 21 ขับ 4 ไปใช้งานนะครับบึกบึนมากนะสำหรับตัวนี้นะครับ Honda CRV ครับเข้าใหม่นะฮะนานๆจะเข้ามาทีนะหายไปประมาณเกือบเดือนนะฮะสำหรับ CRV เพิ่งนำเข้ามาเดือนนี้ประมาณ 3 คันแล้ว นะครับเดือนที่แล้วเนาะนำเข้ามา 3 คันก็มาถ่ายพี่ๆได้รับชมเลยนะครับรถสวยจริงนะฮะนี่ เดี๋ยว นะฮะให้ดูด้านในเปิดประตูเข้ามาครับแผงประตูด้านข้างเป็นลายไม้มาให้ตัวท็อปนี่คือตัวท็อปนะครับกระจกปรับ ขึ้นลงเนี่ยเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับไม่กดค้างนะมี central lock นะครับระบบในเรื่องของปรับองศากระจกปรับพับเก็บไฟฟ้ามีมาครบเซตนะฮะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับมีแอร์แบ็กในเบาะให้นะครับเต็งๆตึงๆนะฮะปีก นะฮะไม่ย้วยนะครับ ไม่ย้วยมี wireless charger นะครับมีช่องเก็บของใหญ่ๆนะฮะนี่คือกุญแจนะนี่ กุญแจนะครับ พวงมาลัยครับหุ้มหนังปุ่ม multi นะฮะ cruise control lane watch นะครับนี่ push start smart entry ระบบการลื่นไถลนะฮะระบบเปิดฝาท้ายนะครับเปิดฝาถังน้ำมันนะครับเปิดฝากระโปรงหน้าแป้นเบรกนะฮะ นี่เหลืออีกเยอะครับไม่ได้เปลี่ยนมานะไม่ได้กอไม้แน่นอนนะฮะดูแป้นเบรกแล้ว สภาพคอนโซลหน้าเป็นแบบหุ้มหนังมานะครับหุ้มหนังมานุ่มๆนะครับเป็นแบบ soft touch สัมผัสผิวเรียบนะฮะไม่มีในเรื่องของ เขาเรียกว่า ทำความสะอาดง่ายนะฮะ นี่ สตาร์ทเครื่องยนต์ก็ง่ายๆเป็น push start มาให้แล้วนะครับ push start เลขไมล์นะฮะ 116,324 กิโลนะครับฝั่งซ้ายมือนะฮะจะเป็นในเรื่องของความร้อน นะฮะส่วนฝั่งขวาจะเป็นเกจน้ำมันตรงกลางจะเป็นเลขเข็มไมล์นะฮะนี่ ไม่ช้ำนะครับพวงมาลัยไม่ช้ำ multifunction cruise control นะครับสวยจริงๆนะฮะตกแต่งลายไม้มาให้นะฮะหน้าจอ touch screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ นะครับรับสายวางสายพวงมาลัยนะครับถ้าเกิดว่าใคร อยากต้องการที่จะนะครับอยากได้ในเรื่องของ นะฮะตัว Apple CarPlay Android Auto เนี่ยผมแนะนำนะครับมันมี Car AI Box นะฮะสามารถเชื่อมต่อโดยไม่ต้องไปเปลี่ยนจอนะครับเชื่อมต่อได้นะฮะก็เล่น Apple CarPlay Android Auto ได้นะสำหรับรุ่นนี้นะฮะมีในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ Air Digital ครับ Auto แยกอุณหภูมิให้แล้วซ้ายขวาแบบนี้อนาล็อกต่างๆคาเมล่านี่ฮะดูกล้องอะไรจะได้หมดเลยนะครับ มีกล้อง Lane Watch ให้เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะนี่กด Lane Watch ให้ นะฮะ นี่เห็นไหมฮะนี่คือการแจ้งเตือนมุมอับนะฮะแจ้งเตือนมุมอับของเจ้าตัวนี้นะครับ CRV นะฮะ CRV 2.4 EL ตัวท็อปสุดตารางเลยนะ อยู่ล้าน7ล้าน8ล้าน9ประมาณนี้ครับพี่ เพชรยนต์ขายอยู่ประมาณ879,000 เท่านั้นนะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับ มีมาให้แล้วนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะฮะ มาพร้อมกับชิปนะครับผม นี่เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ ระบบในเรื่องของ Wireless Charger มีมาให้แบบนี้นะครับ นี่นะฮะสวยๆ มีม่านบังแดดให้สองฝั่ง มีกระจกให้นะครับ มีกระจกให้ แบบนี้เลยนะฮะ ใครอยากได้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามานะฮะ นี่ไฟติดปกตินะฮะ อ่ะ เนาะ เรามาดูสลูปเนี่ยเราก็เปิดง่ายๆนะครับ เปิดง่ายๆเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดสลูปนะครับ นี่นะฮะสลูปก็เปิดออกได้เลยนะฮะ นะฮะ ม่านบังดงบ้านบังแดด เดี๋ยวจะเปิดไว้อย่างเดียวก็ได้นะฮะ เปิดไว้อย่างเดียวก็ได้ หรือจะเปิดแค่ม่านออกแล้วก็แบบอยากได้ความสว่าง เราก็เอาแค่ม่านออกก็พอนะฮะกดง่ายๆแบบนี้ครับ เปิดได้ไกลอยู่นะครับ ตัวม่านถึงที่นั่งตอน2เลยทีเดียวนะฮะ เสา A ด้วยความเป็นสีเบจครับ ได้อารมณ์ในเรื่องของ Luxury นะครับ ความสวยความงามนะฮะ ไม่เมารถนะฮะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถครอบครัว SUV ที่น่าใช้นะฮะ ช่วงล่างนิ่มนะนิ่มนวลจริงๆนะฮะ ก็ราคาค่อนข้างดีนะครับ ราคานี้เนี่ยดีมากเลยนะฮะ เบาะกลางเนี่ยสามารถพับเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะครับ นี่เดี๋ยวพับให้ดู เดี๋ยวปรับให้ดู นี่ปรับลงได้อีกนะ เนี่ยฮะ กว้างมากนะฮะ นี่ ผมยืดขาเลยนะครับ กว้างจริงนะฮะ ได้ในเรื่องแอร์ตอนหลังมานะครับ ถ้าที่นั่งตอน3ไม่มีใครนั่ง เราสามารถปรับได้ไกลขนาดนี้เลยนะฮะวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าสวยชัดเจนนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะฮะ ไม่มีริ้วรอยเกียร์ต่างๆนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านครับ ไม่มีรอยยันอักขระตัวฟิล์มผมจะเปลี่ยนให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับฟิล์มมันหมดอายุมันบ่งบอกถึงการหมดอายุ มันมีเม็ดแตกนิดนึงนะฮะนี่มีเม็ดเม็ดนะฮะใครอาจจะมองไม่เห็นนะฮะในกล้องเนาะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แน่นอนนะฮะตัวฟิล์มนะครับ ตัวเบาะเวลาปรับเนี่ยฮะเห็นไหมนะครับพอดีเท้ามีฝุ่นนิดนึงต้องขออภัยนะฮะอันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะพี่นะได้ในเรื่องของอารมณ์ขับรถคล้ายๆกับรถแคมรี่สมัยตัวสมัยแคมรี่แอคคอร์ดสมัยปี 17-18 นะช่วงล่างเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาถังน้ำมันเอาฝากระโปรงหน้าให้ดู เปิดเข้ามาในฝากระโปรงหน้าครับ จะเห็นเครื่องยนต์นะฮะคันนี้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นของ Honda นะฮะตัวนี้นะครับได้อยู่ที่ 173 แรงม้านะฮะ 6,200 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 120 กว่าเลยนะฮะอยู่ที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะครับแรงเอาเรื่องนะครับแรงเอาเรื่องเลยนะครับผมมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รวมถึงแบตเตอรี่ถ้าเกิน2ปีผมเปลี่ยนให้เลยนะครับรวมถึงหัวน็อตต่างๆมาดูนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะทุกจุดนะครับจะให้ดูทุกจุดเลยไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแม้แต่กระทั่งเบ้าโช้คนะฮะ ไม่มีครับเดิมหมดนะฮะเดิมทั้งคัน เดิมทั้งคันนะฮะเสียงเงียบเบานะครับรอยน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลนะหัวน็อตต่างๆไม่มีแตกร้าวไม่มีรั่วซึมแบบนี้ป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบนะฮะป้ายคำเตือนอยู่ครบ นะฮะโลโก้นะฮะเอิร์ธดีมอะไรพวกนี้ นะอยู่ครบเลยนะครับไม่ได้มีการถอดเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะฮะเช็คให้แล้วนะครับหัวน็อตต่างๆครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับแก้มเดิมไม่มีเปลี่ยนไฟแท้ไฟเดิมอย่างที่พูดไว้ตั้งแต่แรกนะตอนต้นคลิปมานะครับสแตนเล่ชัดเจนนะครับนี่ซัพพลายเออร์ของเขาคานบนหม้อน้ำฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะหัวน็อตต่างๆครับไม่มีร่องรอยนะครับผมดูนะฮะ คุณดูนะ ฮะหัวน็อต นะครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับแล้วก็โลโก้สแตนเล่ชัดเจนนะฮะซัพพลายเออร์ของรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่านะครับซัพพลายเออร์ของแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นโตโยต้ากับอิซูซุเขาจะเน้นไปทางไทโคอิโตะนะครับแต่ถ้าเป็น Honda เขาจะเน้นไปทางสแตนเล่นะครับผมนี่รูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนนะฮะฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับป้ายคำเตือนป้ายบาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบเลยนะครับผมนี่สวยๆอีกหนึ่งคันมาดูด้านข้างนะครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะจะให้ดูนะครับ นี่ แกะให้ดูเลยนะฮะเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับ นะฮะประกบกัน3แผ่น1 2 3นะเห็นไหมยืนยันเลยว่ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะประตูเดิมไม่ได้เปลี่ยนมานะฮะนี่ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับป้ายแจ้งเตือนลมยางต่างๆนะฮะนี่ เห็นไหมฮะต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มค่านะครับนี่มีเม็ดเขาเรียกว่าคีบ robot นะครับจะเป็นทุกคันนะสำหรับรถยนต์นะฮะจะมีคีบ robot นะจะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะครับบางแบรนด์จะเป็นจุดเดียวที่ยาวถึงเขาเรียกว่ายาวเป็นนิ้วเลยแต่บางอันจะเป็นจุด2จุดนะครับเล็กๆนะนี่เป็นคีบ robot แล้วแต่นะครับตัวนี้ล็อกเด็กนะล็อกเด็กนะครับไม่ให้เด็กเปิดออกมาได้จุดเชื่อมต่อนะครับแนบชิด นะฮะนี่ ยืนยันรับประกันโครงสร้างครับเอาไปตรวจพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะหัวน็อตโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับ นี่ ไฟแท้ไฟเดิมฮะสแตนเล่ไหนชัดเจน นะสแตนเล่ชัดเจนนะครับ หัวน็อต นะฮะนี่เปิดให้ดูเลยนะครับมีเรื่องคีบ robot มาให้แบบนี้นะฮะจะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะครับจะมีทุกคันสำหรับตัวรถนะฮะจะเป็นจุดเดียว ประตูบานหลังเนี่ยสามารถอ้าออกได้ถึง90องศาเลย นะฮะ นี่แบบนี้นะครับใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มนะฮะคุ้มแบบนี้นะฮะคุ้มแบบนี้นานๆจะเข้ามาทีนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ประกบกัน3แผ่นนะครับใครสนใจนะฮะ โทรมาเบอร์ด้านล่างได้นะครับคันนี้เป็นตัวนะฮะ CRV 2.4 EL นะครับเป็นตัว Minor Change นะฮะตัวท็อปสุดนะครับราคาดี 879,000 นะครับขับ 4 แบบเรียลไทม์นะครับแบบอัตโนมัตินะคันนี้ได้มาแล้วเครื่องยนต์ 2.4 นะครับแล้วก็ราคาดีมากนะฮะสนใจนะครับโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 ปลายราคา 879,000 ปี 21 นะสนใจรีบติดต่อมานะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ